เป็นตามเหมือนนะครับ เดินไปสิ่งใด
เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านดำเนินการให้เกิดผลเป็นรูปธรรม พร้อมทั้งมอบหมายให้ผู้ว่าการจังหวัดสนับสนุนมาตรการดังกล่าว ในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตร ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2557 เพื่อออกใบรับรองให้พี่น้องเกษตรกร การผลิตข้าวคุณภาพ ให้องค์ความรู้เพื่อพัฒนาการ จัดงานรณรงค์การขึ้นทะเบียนเกษตรกรคม 2557 ณ ศาลาประชาคมอำเภอระโนดที่ดินนะครับตรวจบัญชีสหกรณ์นะครับ สำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลาและ
ผมได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าการจังหวัดสงขลาท่านที่เมตตาจะเป็นประธานในพิธีเปิด งานรณรงค์การขึ้นทะเบียนเกษตรกรและถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตจังหวัดสงขลาของเรานั้นมีเกษตรกรหลายๆประเภทไม่ว่าจะเป็นชาวประมงสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือเรื่องของพื้นที่เกษตรของเรานั้นมีทรัพย์สินแต่อย่างไรก็แล้วแต่เราก็ได้รับความเมตตาด้วยความเก่งของเกษตรศาสตร์สงขลา
ก็ขอขอบคุณนะครับทางเกษตรกรชาวนา
ป้ากับน้อง อยู่ในซอยนี้ โอ้น่าท่านพูดน่าสนใจมากเลย
สนใจรายละเอียดยังไงติดต่อที่ธกสที่ตัวเองเป็นลูกค้านะคะสาขาที่เป็นลูกค้าได้เลย
มีอยู่ในนี้เรียบร้อยครับ
มันเป็นยาอีกว่านะครับแต่ตอนนี้มันไม่แต่แล้วนะนี่เป็นยาที่น้ำ เรื่องนะ ยาประมาณชอน
ว่าเราว่า มานี่ว่ามาตาม
นี่ กีฬา ตอนนี้เป็นถุงเป็นถุง ไม่เอาเบอร์ ผมจดไว้